ในช่วงบ่ายนะคะที่ได้บอกทุกท่านไปก็คือจะเป็นในส่วนของการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการของมูลนิธินะคะที่เราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะให้ทุกท่านพบกับคุณวรภาสาราลักษณ์ค่ะเพื่อนำเข้ารายการค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ
คุณวรภาเปิดเสียงด้วยนะคะ
ท่าน มาหรือยังคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ทุกท่านจะได้รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินโครงการของมูลนิธิธรรมิกชน เพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังค่ะ
ค่ะทีมงานขอสไลด์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจันทร์ศิริแก้วมณี ผู้อำนวยการสำนักประสานงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอรายงาน โครงการอบรมนักศึกษาผู้พิการทางการเห็นเรื่อง Soft Skill เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สนับสนุนงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 474,400 บาท ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 รวมระยะเวลา 4 วัน สถานที่จัดอบรมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับหลักการและเหตุผลของโครงการนี้เนื่องจากว่า ทุกๆปีการศึกษาทางสำนักประสานงานได้มีกิจกรรมเยี่ยมพบปะนักศึกษา ที่ได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาจากมูลนิธิธรรมิกชน เพื่อรับทราบปัญหาและแนวทางในการพัฒนาระบบการช่วยเหลือนักศึกษาผู้พิการทางการเห็นที่เรียนในระดับอุดมศึกษา ให้ได้รับบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นใดทางการศึกษาตามความต้องการจำเป็นเพื่อเอื้อให้เขาเหล่านั้นได้ ศึกษาเล่าเรียนอย่างสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ หลังจากกิจกรรมเยี่ยมพบปะแล้วเราได้พบว่านักศึกษากว่า50%มีปัญหาด้านการเข้ารวมกลุ่มทำกิจกรรมกับนักศึกษาทั่วไป เนื่องจากขาดแรงจูงใจในการทำกิจกรรมจิตอาสา เพราะยังคิดว่าตนเองช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้ หรืออาจจะช่วยได้แต่ไม่ดีเท่าที่ควร เป็นต้นค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็เพื่อให้นักศึกษาผู้พิการทางการเห็นได้มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้นักศึกษาผู้พิการทางการเห็นมีการเตรียมความพร้อมและเกิดการเรียนรู้อยู่เสมอ เพื่อให้ ผู้เข้าอบรมได้มีความคิดในเชิงบวกในการทำงาน ให้รู้จักการบริหารจัดการตนเอง ให้สามารถสื่อสาร ให้เข้าใจได้อย่างชัดเจนค่ะ กลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้มีทั้งสิ้น 70 คนประกอบด้วย นักศึกษาผู้พิการทางการเห็นทุกสาขาวิชาที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจำนวน 50 คน ผู้ช่วยเหลือคนพิการเฉพาะกิจจำนวน 5 คน เนื่องจากกองทุนสนับสนุนคนพิการ 10 คนต่อผู้ดูแล 1 คนจึงได้อัตราส่วนนี้มา เจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานจำนวน 5 คน เนื่องจากนักศึกษามาจากทั่วทุกภาคของประเทศ การประสานงานจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ผู้ประสานงานในทุกๆส่วน ในอัตราที่กำหนดไว้เช่นกัน วิทยากรจำนวน 10 คนค่ะ เนื่องจากกิจกรรมเป็นกิจกรรมกลุ่ม ที่จะต้องแยกกลุ่มในการจัดอบรมค่ะ กิจกรรมที่ อบรมนี้เป็นทั้งการบรรยายและการ ปฏิบัติในกิจกรรมกลุ่มนะคะ มีการบรรยาย การยกตัวอย่าง เรื่องของการบริหารจัดการเวลา การทำงานเป็นทีม การวางแผน การแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อน การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การยอม รับฟังมติในที่ประชุมอื่นๆเป็นต้นค่ะ กิจกรรมที่จัดอบรม ก็จะเป็นกิจกรรมที่ว่าไปและส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีจิตสำนึก มีความรับผิดชอบ รู้จักแก้ไขปัญหาก่อนที่จะหาคนผิด มีการสร้าง มนุษยสัมพันธ์ เป็นการเรียนรู้ฝึกฝนตนเอง สามารถปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้อย่างราบรื่นและมีความสุขค่ะ ผลที่ได้รับนะคะ ผู้ที่ ได้เข้ารับการอบรม มีความรู้และนำไปฝึกฝนจึงเกิดทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้เข้ารับการอบรมมีความคิดในเชิงบวก มีกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค และหาแนวทางแก้ไขได้อย่างเป็นระบบค่ะ ผลในเชิงประจักษ์ ผู้เข้ารับการอบรมได้รับการจ้างงานระหว่างเรียนจากสถานประกอบการติดต่อกันในทุกปี ผู้เข้ารับการอบรมมีวินัยในการทำงาน ส่งงานตรงต่อเวลาทำงานด้วยความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้นในการติดตามข่าวสารการรับสมัครงาน มีการเตรียมตัวเพื่อรองรับการคัดเลือกเข้าปฏิบัติงาน และได้รับการจ้างงานจากหน่วยงานภายหลังจากมีการฝึกประสบการณ์ระหว่างเรียน คือในท้ายของทุกปีการศึกษานักศึกษาจะ ในหลักสูตรได้กำหนดไว้ว่านักศึกษาจะต้องไปฝึกประสบการณ์การทำงานก่อนจบ ก็มีหลายคนที่หลังจากฝึกงานแล้วสถานประกอบการได้จ้างให้ทำงานต่อ ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการอบรมจากโครงการนี้ด้วย แล้วก็ผนวกกับความสามารถของนักศึกษาเองด้วย ก็ผนวกรวมกันนะคะ ผู้เข้าอบรมก็มีงานทำระหว่างเรียนด้วย มีรายได้ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็แบ่งเบาภาระครอบครัวได้ มีความพร้อมก่อนการจ้างงานค่ะ อันนี้เป็นภาพของ เป็นภาพที่ถ่ายรวมของโครงการที่จัดไปนะคะ นี่เป็นภาพในกิจกรรมแล้วก็ทำตามที่หลักเกณฑ์ของโครงการได้กำหนดไว้คือการทำแผ่นป้ายที่มีข้อความ ที่ทางกองทุนได้กำหนดไว้ว่าให้ทำในลักษณะเช่นใดนะคะ ในช่วงที่เราจัดก็เป็นช่วงที่เฝ้าระวัง นอกเหนือจากเงินสนับสนุนอื่นๆ อย่างเช่นค่าใช้จ่าย เขาก็ยังสนับสนุนพวกอุปกรณ์ การอบรมต่างๆ อย่างเช่นอักษรเบรลแผ่นซีดี และนอกจากนี้ก็ยังให้เราผู้จัดงานเนี่ยได้จัดถ่ายทอดทาง Facebook Live ด้วย เพื่อที่จะเผยแพร่ไปยังผู้ที่สนใจ เข้ารับชมได้ค่ะ ขอสไลด์อีกโครงการหนึ่งนะคะ อีกโครงการหนึ่งนี่เป็นโครงการที่ ได้รับการสนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วค่ะ ก็เป็นการเตรียม ความพร้อมก่อนการจ้างงานเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นขอย้อนกลับนิดนึงค่ะ เป็นโครงการเสริมสร้างภาวะผู้นำนักศึกษาผู้พิการทางการเห็นก่อนการทำงานค่ะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 541,400 บาท จัดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2559 นะคะ ในระหว่างเดือนมิถุนายนค่ะ กลุ่มเป้าหมายได้จำนวน 60 คน เป็นนักศึกษา 50 คน ผู้ดูแล 5 คน ผู้ประสานงาน 5 คนค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน ให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ให้ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็เสริมสร้างบุคลิกลักษณะการฝึกฝนการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ซึ่งคณะกรรมการเห็นว่าการฝึกฝนการนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น หากขาดทักษะ หากขาดความมั่นใจ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการนำเสนอผลงานของตนเอง หรือนำเสนอ ตอนที่สอบสัมภาษณ์หรืออื่นใดนะคะ ก็ได้บรรจุนี้ไว้ในหลักสูตรด้วยค่ะ สถานที่จัดก็ที่โรงแรมทหารหาดเจ้าสำราญที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ผลที่ได้รับนะคะ ผู้เข้าเรียนเนี่ยก็รู้จักการแก้ไขปัญหา อันนี้เรามีแบบประเมิน ผลหลังการอบรมและมีการติดตามทุกครั้งที่เราได้ไปเยี่ยม ก็มีการทำแบบทดสอบจากวิทยากรผู้ให้ความรู้นะคะ ได้ให้แบบทดสอบกับเราไปให้นักศึกษาได้ทำ แล้วก็ติดตามจากผู้ดูแลนักศึกษาในมหาวิทยาลัยด้วย นอกจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมก็ยังมีความรู้และเทคนิคในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและทำงานได้อย่างมีความสุขและราบรื่นค่ะ ผลในเชิงประจักษ์นะคะ ผู้เข้ารับการอบรมมีการเตรียมความพร้อมและฝึกฝนตนเอง เพื่อสอบบรรจุเข้ารับราชการ มีผู้สอบบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยได้จำนวน 4 คนในปีถัดไปนะคะ ขณะนี้ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ชัยนาท เชียงใหม่ นครราชสีมา ก็ด้วยความสามารถของ นักศึกษาเอง แล้วก็ผนวกกับการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ และหนึ่งในนี้นะคะ ก็สอบได้ลำดับที่1ในสายสังคมของปีนั้นด้วยนะคะ ผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้อย่างเข้าใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขและราบรื่น ได้รับการจ้างงานในมาตรา 33 และ 35 ทุกปีติดต่อกันจำนวน 30 คน สำหรับนักศึกษาที่ผ่านการอบรมในโครงการเตรียมความพร้อมนี้นะคะ นักศึกษายังมีความขยันอดทนรู้จักและเข้าใจการบริหารจัดการตนเอง หลังจากที่เขาจบการศึกษา ก็ไปทำงานในอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ได้ทำงาน call center ของบริษัทประกันแห่งหนึ่ง เขาก็เก็บเงินซื้อบ้านนะคะเป็นบ้านเดี่ยวทางแถวพระราม2นะคะ ซึ่งพวกเราเคยไปเยี่ยมแล้วก็สวยงามนะคะ หลังใหญ่พอสมควรเลยล่ะค่ะ จากฝีมือจากน้ำพักน้ำแรงของเขาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ที่ได้สนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในระยะยาวต่อคนพิการทางการเห็น และเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2555 ถึง 2559 และยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการขจัดการเลือกปฏิบัติ เพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างแท้จริง ตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติฉบับที่ 5 พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ค่ะ สำนักประสานงานก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ